ชอบชอบชอบ
รอบนี้มาโคตรแปลกเลยอะ
แล้วโบจังก็คือคือแบบโคตร turn dark side อะ
เออ
อินเดีย
ที่นี่คืออินเดีย
ถ้าพูดถึงอินเดีย
ก็ต้องช้างอินเดียแปรนแปรนนามัสเต
เข้าใจคิดภาพ
ที่เมืองมูชิไบรัฐฮากัสมี ในทุกปีเขาจะจัดงานเทศกาลบันเทิง
จะได้เต้นพร้อมกับทุกคนตื่นเต้นจังเลย
ส่วนฉันอยากกินแกงกะหรี่อินเดียกับพี่สาวจุงเบย
ตอนนี้ดูเหมือนเขากำลังทำจัปาตีอยู่นะ
จัปาตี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 
นั่นมันกาบัดดี้ต่างหากเหรอ
เฮ้ยทัศนศึกษาเหรอ
นั่นดิ
โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย
ซิดนีย์
ถ้าใครเอากระดาษนั้นมายัดจมูกแล้วก็มีหวังได้เกิดเรื่องใหญ่แน่
เฮ้ย
บ้านะถุงเท้าฉันใช้ไม่ได้ผล
โบจังเร็วมากเลย
กระดาษต้องมีสองแผ่นถึงจะสมบูรณ์
หนีไปซะสินะสุเก
คราวนี้ชินจังต้องเต้นต้องร้องเพลงและช่วยโลก
ทวงน้ำมูกของโบจังกลับคืนมากระทง
โบจัง
ลังแห่งอินเดีย
เครยอนชินจัง The Movie ตอนร้อนแรงแซ่บเว่อร์แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะ
โบจัง นายรู้อะไรเกี่ยวกับฉันบ้างล่ะ
เออเป็นตัวร้ายเลยน่ารักอ่ะ
เออดีอะ ชอบชอบชอบ
รอบนี้มาโคตรแปลกเลยอะ
จริง ดูดูป่วนป่วนปั่นปั่นดีอะสไตล์ชินจังอะแต่ว่าแบบว่าเพิ่มแบบว่านอกสถานที่
อ่า
เออเขาไปทัศนศึกษาว่าหรือว่าอะไรอ่ะมีครูใหญ่
นั่นดิ มีครูใหญ่แต่ก็มีฮิโรชิด้วยนะเออ
เออ
ไปกันยังไงวะ
เออ
เหมือนกัน แต่ก็คือนั่นแหละไปโผล่กันที่อินเดีย
เห็น mood ต่างๆ ที่แบบรู้สึกพลิกภาพจากชินจังสมัยก่อนที่แบบเออเป็นเมืองญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยเออเป็นเมืองอินเดียก็แบบ
ใช่
ไปต่างประเทศบ้าง
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าชอบนะ เขาดูพยายามถ่ายทอดแบบวัฒนธรรมอินเดียแบบว่ามีพวกอาหารมีแบบว่าการเต้นของอินเดียเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบมาครบหมดเลยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้อินเดีย
เป็น soft power
เออแล้วก็แบบมีการแบบเพิ่มกิมมิคแบบว่าเออไปทัศนศึกษาก็ต้องแบบไปเจอเรื่องป่วนๆซะหน่อยเออไปเจอของแล้วโบจังก็คือ
โดนของเฉย
ไม่คิดว่าของที่เจอจะเป็นแบบนี้
ห้ามเอากระดาษยัดจมูก
เออเออ
แต่เท่นะไปมา
เออแล้วคือแบบเหมาะกับโบจังดีอะแบบว่าปกติเป็นแบบน้ำมูกย้อย อันนี้ก็คือแบบว่าใช้พลัง
เออดูมีความจริงจังขึ้นมาเฉยเลย
แต่แต่ก็อยากรู้ว่าแบบเออเรามัน turn มาให้แบบโบจังแบบว่าหลงในอำนาจอะไรอย่างนี้แบบได้ยังไงเราแบบพวกชินจังจะทำยังไง
อืม
ให้แบบว่าโบจังกลับมาเป็นแบบปกติ
จริง
ชอบฉากเมื่อกี้ว่านายรู้อะไรเกี่ยวกับฉันบ้าง คือแบบโคตร turn dark side อะ
แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งชื่อเรื่องภาษาไทยอ่ะ
ร้อนแรงแซ่บเวอร์อะไรนะแดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะ ชอบ
คิดได้ไงวะชอบ
น่าจะมีเพลงนะอะไรเนี้ย
เออนี่ว่าแบบน่าจะเป็น feel musical หน่อยป่ะแบบว่าเพราะว่า
มีฉากเต้นด้วยนะ
น่าสนใจมาก
ดูดูแล้วนึกถึงโซดาป๊อป
อาจจะเป็น
ไม่รู้ไม่รู้
ก็ลองดูใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ กับเครยอนชินจัง The Movie ตอนร้อนแรงแซ่บเวอร์แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ
นี่คือ power bank ตัวใหม่ที่เราได้ลองใช้แล้วรุ่นนี้ในราคาแค่หลักร้อย ได้ความจุถึง หมื่น มิลลิแอมป์ซึ่งแบรนด์ออคีนี้นะครับ เป็นแบรนด์จากเยอรมัน ที่เหมาะกับการพกพาสุดๆ ไซส์เล็กน้ำหนักเบา จะใส่กระเป๋าชาร์จไปก็ไม่มีปัญหา สามารถชาร์จมือถือได้ สองถึงสาม รอบ มีช่องชาร์จมาให้ สอง หัวแรก Type A เป็น Quick Charge สามจุดศูนย์ จ่ายไฟออกสูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ และ Type C นะครับ จ่ายไฟออกได้ ยี่สิบ วัตต์ รองรับการชาร์จได้ทั้ง iPad แท็บเล็ตหรือ MacBook ก็ได้นะคะ ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยจากมอกรับประกัน สอง ปีเลย ใครสนใจนะกดที่ตะกร้าได้เลย
ลาโลภดูทุกเรื่อง